เมื่อวานก็ได้สนทนากันว่าความวิจิตรของกรรมเนี่ยมีที่จะให้ผลหลากหลายกันไปที่จะทำให้แม้ว่าจะปฏิสนธิด้วยจิตประเภทเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ความแตกต่างกันของอัตภาพก็หลากหลายมี อัตภาพใหญ่บ้างเล็กบ้างอัตภาพที่มองเห็นนะฮะ ด้วยตามนุษย์หรือเป็นพวกเปรตอสุรกายที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับโดยปกติ หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่แตกต่างหลากหลายไปก็ด้วยความวิจิตรของกรรมนะฮะที่ทำให้ มีรูปร่างน่าดูและไม่น่าดูแตกต่างกันไปแต่โดยผลของกรรมแล้วนะครับจิตนี้เป็นผลของอกุศลกรรม เป็นจิตชาติวิบากที่ไม่ประกอบด้วยเหตุใดๆเลยแล้วในเมื่อเป็นผลของอกุศลกรรมก็ต้องเป็นอกุศลวิบาก